ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องของ form handling นะครับ จะเป็นการใช้งาน ในรูปแบบของ form กับ php นะครับ ซึ่งการรับค่าแล้วก็ส่งค่าของตัวแปรหรือว่าฟอร์มนี้จะมีตัวแปรโดยการใช้แบบ get กับแบบ post นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ดังตัวอย่างนี้ copy มาแล้วก็วางใส่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากเราดูในรูปของ Dreamweaver นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูโค้ดก่อนแล้วกันนะครับ ในที่นี้ ผมจะอธิบายนะครับว่าอันนี้ก็คือจะเป็นการ tag form action ก็คือ ส่งค่าไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น form 2 แล้วกันนะครับ form 2.php method ให้เราเลือกว่าเป็นแบบ post หรือว่าแบบ get อันนี้ผมส่งไปเป็นแบบ post ตอนรับก็ต้องรับแบบ post นะครับ ซึ่งต่อมา ก็จะมี name input ชื่อว่า f name age input ชื่อว่า age นะครับ โดยการรับค่า ที่ไฟล์ form 2 นี้ต้องรับค่าของตัวแปรที่เราได้ตั้งชื่อว่าเป็น name ตัวนี้นะครับ ซึ่ง name ตัวนี้ก็คือเราต้อง ตั้งชื่อตามหลักการตั้งตัวแปรก็คือว่า ตัวแรกนี้ต้องเป็นตัว อักขระ หรือ underscore ไม่ควรเป็นอย่างอื่นเลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่มีเครื่องหมาย dollar sign อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นภาษา HTML นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เปิดแท็กของ ผมยังไม่เปิด syntax ของ php เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น HTML ธรรมดา แต่ว่าผมไปตั้งนามสกุลเป็น .php ได้ไหม ได้ครับ โอเคนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการสร้างไฟล์ชื่อว่า form 2 นะครับ เมื่อกี้ผม save as นะครับ โดยการกด Ctrl Shift แล้วก็ S ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า form 2.php นะครับ ซึ่ง form 2 ผมจะเอาไว้สำหรับคอยรับค่าตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ คอยรับค่านี้มา นี่นะครับก็คือเป็นหน้าดีไซน์ของ form 2 เห็นว่าตรงนี้คือผมได้ทำการเปิดรับ ค่าของ php แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปิด php แล้ว อันนี้ก็คือเป็นการ echo การแสดงผล แสดงผลอะไร ก็คือแสดงผลค่าตัวแปร fname ที่ส่งมาเป็นแบบ post นะครับ อันนี้ก็คือจะแสดงผล ตัวแปรของ age ที่รับมาเป็นแบบ post นะครับ เราจะลองมาดูกันนะครับ ทีนี้ นี่เห็นไหมครับ ผมจะพิมพ์ว่าคำว่า webub age 1 ปีแล้วกันนะครับ webub.com แล้วผมกด submit ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการส่งค่า ต่อมา การส่งค่า อันนี้แล้วก็จะมีการรับค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมไปที่ form 2 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ และถ้าหากผมต้องการที่จะ ใส่ค่า ที่ form 2 เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาจาก form.php นะครับ ผมทราบว่าตรงนี้มี name ผมก็ใส่ค่าไปให้เลยนะครับ webub.com ปุ๊บ ไม่มา ผมต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น get เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างกัน ว่า get กับ post แตกต่างกันยังไง ทีนี้ตรงนี้เป็น age ใช่ไหมครับ เป็น age age มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มี 5 เห็นไหมครับ ก็แตกต่างไหมครับ อันนี้เป็นแบบ get นี่เป็นแบบ post แต่ถ้าว่ามีการให้ค่าตัวแปรเหมือนกัน ถ้าผมต้องการที่จะได้รับค่าตัวแปร age เข้ามาก็คือต้องเปลี่ยนจาก post เป็น get นะครับ อันนี้ครับ ก็คือว่าถ้าเป็นแบบ post ส่วนมากจะมาจากการส่งค่าจากแบบฟอร์ม แต่ถ้าเป็น get ก็คือจะเป็นการรับค่ามาจากตัว URL นะครับก็คือตัวนี้ นี้ปุ๊บ นี่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น get แล้ว เห็นไหมครับ เลข 5 มาแล้วนะครับ ผมจะอธิบายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะใส่ค่าให้ตัวแปรเลยนะครับ เราก็ต้องใส่ หลังจาก .php แล้วใส่เครื่องหมาย question mark ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เรา จะรับ ในตรงนี้ก็คือ fname ใช่ไหมครับ เราห้ามพิมพ์ผิดเด็ดขาดนะครับ fname แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ค่าที่เราต้องการให้แสดงผล ตอนนี้ผม ต้องการให้แสดงผลว่า webub.com ตัวนี้นะครับ ถ้าหากผมต้องการที่จะให้แสดงเป็นคำว่า siamwebcity.com ผมก็พิมพ์แล้วก็กด enter ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น siamwebcity.com และถ้าหากผมต้องการที่จะ ส่งค่าตัวแปรมากกว่า 1 ตัวแปร ผมก็ใส่เครื่องหมายตัวนี้นะครับ ตัว and นี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ตัวแปร ที่เราต้องการที่จะให้ รับค่านะครับ ก็คือ age อันนี้ก็คือเป็นตัว argument อันนี้ก็คือเป็น parameter ครับ argument ก็คือตัวส่งค่า parameter ก็คือตัวรับค่านะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนตัวของ argument เป็น 25 อายุผมพอดี เห็นไหมครับ 25 นี่นะครับ ถ้าหากผมจะต้องการเป็น 3 ตัวแปรแล้วครับ ทีนี้ เป็น id เอ่ย welcome ผมเอาเป็นตัว C แล้วกันนะครับ เป็นตัว C ถ้าผมต้องการเป็น 3 ตัวแปรนะครับ 3 ตัวแปร ผมก็ใส่เครื่องหมาย and c เท่ากับ นี่ก็คือค่าที่เราต้องการใส่ผมเอาเป็น Thailand แล้วกัน welcome Thailand เห็นไหมครับ welcome Thailand ถ้าผมเป็น USA ล่ะครับ ปุ๊บ USA บางคนก็อ่านว่าอุสานะครับคำนี้ ก็น่าที่จะโอเคนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับ ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ถือว่าสำคัญมาก คือเราจะได้ใช้บ่อยมากๆ ที่จริงก็เป็นทั้งหมดในก่อนหน้านี้ที่ผมไล่มานี้คือจะได้ใช้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ php ครับ